สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลปลิดชีพการอาหารอาหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถ และกองทัพอากาศอิสราเอลปลิดชีพผู้นำฮามาสลำดับที่สี่ดับสยองคาฐานก่อการร้ายในค่ายผู้ลี้ภัย และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอิสราเอลสกัดโดรนพลีชีพของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ระเบิดกลางอากาศก่อนโจมตีสวนกลับใส่ฐานกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างสาสมเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ระเบิดรุนแรงมากๆจริงๆนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้ปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับที่ฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ระบุว่าได้ส่งโดรนโจมตีปลิดชีพเจ้าหน้าที่ระดับสูงชื่อดังของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และอันจามาอันอิสลามิยานะครับได้เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลในทางทิศตะวันตกของเลบานอนจากข้อมูลของกองทัพอิสราเอลระบุว่าสมาชิกแกนนำทางทหารระดับสูงของ Hezbollah คนนี้ชื่อนายไอมานกัดมานะครับคนนี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดหาอาวุธให้กับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และอันจามาอันอิสลามิยาในเลบานอนนะครับซึ่งได้มีการยืนยันทั้งกองทัพอิสราเอลและสื่อของเลบานอนนะครับทั้งภาพและคลิปจากกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นที่แสดงให้เห็นถึงการเสียชีวิตของเขาที่โดนแรงระเบิดจนลอยและตกลงมากระแทกพื้นดับอนาถคาที่ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเลบานอนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับพี่น้องซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่รุนแรงมากๆเลยครับแอดมินน่าจะต้องเบลอหรือใช้ภาพนิ่งแทนนะครับพี่น้องที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงในรถของเขาก่อนที่ร่างของเขาจะกระเด็นสู่ท้องฟ้านะครับและก็ร่วงตกลงมาในพื้นที่พื้นดินนะครับจนทำให้ชาวบ้านชาวเลบานอนที่อยู่ในบริเวณนั้นแตกตื่นตกใจเป็นอย่างมากนะครับต้องรีบหนีเอาตัวรอดนะครับและสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็สามารถปลิดชีพเขาดับสยองคารถของเขาไปในที่สุดนะครับพี่น้องไม่สามารถจัดหาอาวุธหรือเป็นแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และอันจามาอันอิสลามิยาที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูกับประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับจากการโจมตีโดยโดรนโจมตีที่แม่นยำอย่างยอดเยี่ยมนะครับพี่น้องของกองทัพอิสราเอลที่ระบุตัวตนได้อย่างชัดเจนก่อนที่จะนำมาสู่การยิงด้วยจรวดจากโดรนโจมตีที่แม่นยำและปลิดชีพเขาได้ดับสยองคารถและถนนที่เขาขับรถมาได้ในที่สุดนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยอบาในโลกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปจัดหาอาวุธหรือเป็นแกนนำทางทหารให้กับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หรืออันจามาอันอิสลามิยานะครับจนสุดท้ายกรรมเวรก็ตามสนองเขาถูกปิดชีพด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลไปในที่สุดไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยอบาในโลกต่อไป จากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับที่อยู่ดีว่าดีมาทำร้ายอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลปิดชีพแกนนำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับในฉนวนกาซาที่ระบุว่าเป็นแกนนำคนสำคัญหรือผู้นำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสลำดับที่สี่เลยนะครับพี่น้องที่ชื่อนายลาอัดซาดนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดำรงตำแหน่งสูงสุดเป็นอันดับสี่ในกลุ่มทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแต่แล้วก็ถูกกำจัดแล้วจากการโจมตีทางอากาศในเมืองอันชาติทางตอนเหนือของฉนวนกาซาตามที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้นะครับซึ่งก็มีภาพเหตุการณ์นะครับที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตึกฐานที่มั่นในค่ายอันชาติแห่งนี้นะครับน้องซึ่งก็น่าเสียใจด้วยนะครับที่มีชาวปาเลสไตน์อยู่ด้วยนะครับตำแหน่งฐานที่มั่นของนาย อาอัดชาร์แห่งนี้นะครับที่เป็นแกนนำทางทหารคนสำคัญอันดับสี่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่มีประชาชนชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตด้วยนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับพี่น้องแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะครับในเมื่อชาวปาเลสไตน์ยินยอมให้แกนนำทางทหารระดับสูงระดับสี่ของฮามาสไปกบดานไปตั้งฐานก่อการร้ายอยู่ในที่พักอาศัยของค่ายอันชาติทางตอนเหนือของฉนวนกาซาขนาดนั้นแสดงว่าอาจจะเป็นพวกเดียวกันนะครับงานนี้ทำให้กองทัพอิสราเอลก็ต้องโจมตีในบริเวณค่ายผู้ลี้ภัยที่เมืองอันชาติทางตอนเหนือของฉนวนกาซาจนทำให้แกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอันดับสี่ที่ชื่อลาอัชชาคนนี้ดับสยองคาตึกพร้อมผู้คนชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับพี่น้องตามที่สื่ออิสราเอลและสื่อต่างชาติรายงานไว้นะครับพี่น้องซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมพวกผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือสมาชิกของฮามาสชอบใช้โล่มนุษย์เป็นพลเรือนชาวปาเลสไตน์ปล่อยให้พลเรือนเป็นเกราะกำบังให้กับตัวเองนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรเหมือนกันนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลนะครับได้สกัดโดรนของกองทัพกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เอามาโจมตีประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือนะครับเรื่องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้นะครับจึงได้ส่งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน Iron Dome ขั้นเทพนะครับสกัดโดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จะทำให้เกิดกลุ่มควันกลางอากาศนะครับที่แสดงเห็นว่าระเบิดกลางอากาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่สามารถมาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับจากการที่กองทัพอิสราเอลก็ต้องระวังป้องกันภัยนะครับในพื้นที่ของประเทศตัวเองไม่ให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้ายส่งโดรนมาโจมตีประเทศอิสราเอลได้และนำมาสู่การยิงได้อย่างแม่นยำนะครับของ Iron Dome จนทำให้โดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ระเบิดกลางอากาศไปเลยทีเดียวนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้ Hezbollah ยิงโดรนมาใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้ฝ่ายเดียวนะครับจึงได้โจมตีให้สาสมทบต้นทบดอกนะครับส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah สัตตึมสัตตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟนะครับลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจียแดมของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah สัตว์ตึมสัตว์ตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องคาดว่างานนี้ทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับหล่นไปเต็มๆสักขนาดนั้นและสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากแน่นอนจากการโจมตีที่แม่นยำของกองทัพอิสราเอลนะครับที่มุ่งเน้นไปที่ตำแหน่งจุดปล่อยจรวดโครงสร้างพื้นฐานทางอาหารคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับรวมถึงตำแหน่งรวมตัวปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับงานนี้คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชหรือโยวานในนรกต่อไปนะครับพี่น้องจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปทำร้ายประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับทั้งที่ฮามาสนั้นมาเล่นงานประเทศอิสราเอลมาสังหารหมู่ชาวอิสราเอลมาข่มขืนเด็กฆ่าผู้หญิงเผาคนแก่ประมาณนี้นะครับพี่น้องซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆนะครับแล้ว Hezbollah ยังจะไปช่วยฮามาสทำร้ายประเทศอิสราเอลอีกงานนี้ก็ถือว่าก่อกรรมทำเข็ญทั้งคู่นะครับถูกกรรมตามสนองทั้งคู่ทั้งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezbollah ถูกปลิดชีพดับเกลื่อนดับสยองจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปนั่นเองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ